ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านผัดไทย100 ปี ชื่อว่าอะไรนะ
ร้านผัดไทยท่ายาง
ผัดไทยท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
จริงๆผัดไทยท่ายางอ่ะมีหลายสาขาแต่เราเลือกที่เราเดินทางมาสะดวกแล้วก็ใกล้กับเรามากที่สุด
คือนี่เป็นสาขาแรกเลยมั้งนี่เป็น original เลย
น่าจะใช่
ใช่
อยู่แถวแถวศาลเจ้าเจ้ากวนอู
อ่า
เมนูเด็ดของเขาก็จะมีพวกผัดไทยหมูไทยกุ้งแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
แต่เรามาถึง
ที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือผัดไทยกุ้ง
ใช่ผัดไทยกุ้ง
แล้วก็ของว่างอื่นๆก็มีพวกลูกชิ้นหมูทอดแล้วก็มาที่นี่ทีเด็ดเลยก็คือน้ำตาลสด
กุ้งตัวโต ที่เนี่ยเขาจะทำผัดน้ำตาลจานต่อจานเลย
น้ำตาลสด
แล้วก็ลูกชิ้นก็ทอดใหม่ๆมาเลยเยอะมาก น้ำตาลสดเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากหอมชื่นใจไม่หวานเกินไป
สีไม่เหมือนกับที่เราเห็นที่บ้านเราไม่เห็นที่กรุงเทพอ่ะ อันนี้ก็คือที่กรุงเทพจะสีเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนี่ก็จะออกเป็นสี ขาวๆใสๆคือเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน อธิบายให้ฟังหน่อยรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืม
ติดคอ
อร่อย กลมกล่อม ติดมะนาวนิดหน่อย
อืม
ติดหวานนิดนึงแต่อร่อย
อืม
แล้วก็เขาจะ โรยถั่วป่นมาเยอะๆนัว
อืม
อืม อร่อย
สำหรับใครที่อยากมาลองผัดไทยท่ายางก็สามารถขับมาที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ตามหาศาลเจ้าพ่อกวนอูสนะร้านก็อยู่ติดกันเลย แล้วหลังจากกินเสร็จก็จะมีร้านขายขนมเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยนะทุกคน